เอา ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่ติ๋มนะคะ แม่ติ๋ม คนฝันแม่นนะคะงวดที่ผ่านมา46ตรงๆสำหรับงวดนี้ฝันแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
ยังโหลดเนาะ
มันอันนี้
เดี๋ยวจะเปิดฟัง
เปิดไอ้พัดลมมันจะ
สิล่ะยัง ห่างๆแม่น
เสียงดัง
โอ้บ่ห่างเนาะเฮือนก็งามอยู่ทำ
แม่น
ป้าดจนปานนี้กินข้าวเช้าของข้าวเที่ยงแม่บ้านกินข้าวนี่
นี่
ข้าวเช้าบ่แม่ติ๋ม
เขาเศร้าอยู่แล้ว
ป้าดเฮ็ดกับข้าวสิแกงหน่อไม้
มืดบ่แจ้งไป
แจ้งแล้วจ้ะ
พอดีแล้วพอดีแล้ว
ไฟก็บ่
แม่เพิ่น ต้มหน่อไม้สิแกงหน่อไม้เฮ็ด
มันสิแกงหน่อไม้อยู่
จ้ายองยานั่งสิแกงหน่อไม้
กับข้าวกินข้าวเช้า ป้าด
ถ้าได้กินข้าวง่ายอยู่
ข้าวเช้า
ไปวัด
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกันที่เดียวบ่แม่
แม่น
เอาคือประหยัดแท้
ประมาณนั่นล่ะแม่ค้ามันยากเนาะ
หนูได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาถือ4664พวกหนู ฮอดบางอ้อเลยเฮาไปอยู่ไส <laughs> คือบ่ได้เพิ่นสัมภาษณ์แม่ติ๋ม
บ่เห็นแม่ก็ว่าเอ้าคือบ่เห็นมา
บ่เห็นโดนแล้ว
ยามกันโดนแล้วซั่นดอก อันผู้นั้นเพิ่นมาตัวอัน
จ้าจ้า
สลวย
วันนี้เจ้าถือบ่สรุปเจ้าถือบ่เนี่ย
ฮะ
เจ้าถือบ่46
บ่ซื้อแหม
เอาฝัน
คันก็ของ
ได้แล้วไปบอกเพื่อน
ฟันได้แต่บ่ซื้อ
คันเฮาฝันเฮาบ่อยากซื้อแหมคันใครเขาเจ้าซื้อรถนะ
บ้าน คันซื้อแล้วเคลื่อนบ่แม่
จ้าจ้า
เอ้า
จัก
คนเฮาก็บ่คือกันเนาะผู้ลางคนบัดบอกคนแล้วมันเคลื่อนผู้ลางคนบัดซื้อเองบัดเคลื่อนเพราะว่า เขตแต่ละคนบ่คือกัน
คันว่าบอกก็ให้เพิ่นซื้อซะคัน
จ้า
จ้า
บอกไปแล้วนะให้เพิ่นซื้อซะคันเฮาซื้อ บ่อยากซื้อนะก็
แล้วมื้อนี้ได้ไปอั่นขายลูกชิ้นบ่แม่
ขายอยู่ช่วงบ่ายพุ่นล่ะ ค่ำๆบ่ายพุ่นล่ะ
ป๊าดเบิ่งแหน่เพิ่นสิแกงหน่อไม้เบิ่งผักเพิ่นนะพี่น้อง
แกงหน่อไม้ ทั้งหน่อต้ม
อย่าบอกได้ว่าเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเดี๋ยวลงหม้อหมดนี่ เนี่ยคือเฮ็ดชิ้นใหญ่แท้บวบ
<laughs> บ่อันนั้นเอาไปกินกับตำบักหุ่งเอาไว้อันนั้นแหมไปกินกับป่นกับอิหยังนี่แหม
นั่นแหมบวบอันนะ
อ๋อนี่ จะกินกับแกงน่ะแล้วเฮาได้พาอยู่
สิเอาลง อ๋อ
อ๋อบ่ทันพานึกว่าสิเอาพาส่ำนี้แล้วเอาลงเลย
บ่
สิเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆอยู่
จ้า
แกงหน่อไม้แกงเปิดแกงเลอะเทอะงวดนี้ฝันไปแม่
ฝันอยู่
เป็นตาได้เฮบ่หนูมาตามงวดแรกบ่ได้มาตามแม่ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์จนเท่าปานนี้นะ
จ้า ก็ว่าเอ้ยคือบ่เห็นมาหาเนาะบางเทื่อเขาก็อยาก ให้ไปอยู่แต่ว่าบ่มาหาเนาะ มันยากก็เลยเอ้ย
จ้า
ยามใดล่ะเพิ่นคือพอเป็นหยังสิมาหาติเลยวางสิ
อืม
ฝันเกี่ยวกับไอ้เฮือนแม่ย่านี่ล่ะเฮือนย่าทางหลังนี่ล่ะ
บ้านเพิ่นเป็นหยังแม่ฝันเกี่ยวบ้านเพิ่น
คือสิเป็นอัน เป็นการเป็นงานเอาบุญไง
จ้า
งานบุญ
เออ เป็นประมาณนี้ เฮือนย่านี่หลังบ้าน
อ่ะแล้วงวดว่าหันแม่ฝันจั่งใดคือได้46
ฝันนั่น ผู้ชายก็ไม่ยิ่งเนาะฝันบ่นั่นนะสุภาพปานใด
อ๋อ อ๋อฝันไม่สุภาพผู้
จ้าจ้า
จ้า
หญิงกับผู้ชายนอนด้วยกันเลยตี46 ออกจริงๆโอเค
ค่ะ ที่จริงแม่ก็ตีเนาะไม่ยิ่งนำซีผู้ชายเป็นหกอยู่แล้วแต่เก่าคันฝันจังซี่คันฝันว่ามีผู้ชายมามันจะชอบออกตัวนี้นะก็เลย
บางคนก็เป็นห้าบางคนก็เป็นหก ออกอีหลี
ประจำเลยฝันจังซี่มันจะออกตัวนี้ประจำนะ ก็เลยตีให้เพิ่น
ผู้จังหนึ่งนี่เนาะ
บอกให้เพิ่น
ซื้อแบบบ่จงเล่น
4664เด้อก็ว่าซ้ำนี่ล่ะบอกให้เขาเจ้าไปซ้ำนี่ล่ะ
แม่นคักให้
บอกซ้ำนี่ล่ะ
บัดนี้ฝันเกี่ยวบ้าน
บ้านยาแม่ยา
บ้าน บ้าน บ้านอยู่หลังบ้านนี่
จ้า
เพิ่นเป็นงาน
แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นโตใดแม่
บ้านเลขที่เป็น12
เอ้า
12ตัวหมู่
หมู่8
8
12 1 8
ตอนนั้นแม่ย่าตอนเพิ่นเสียชีวิตมันได้จักปีตา แม่ย่าเฮาได้จักปีนี่แม่ไหม
อ้าว
94ว่า95แม่นบ่
ในฝันเห็นเพิ่นพร้อมบ่
มีอยู่มันเป็นล่างๆเป็นอยู่เกี่ยวกับเฮียนเล่าแล้วคนเป็นสีหลายๆเฮียนเพิ่นสิไหม
บ่ค่ะ
มีการเดินเพิ่นผ่านไปจังซี่ไหม
นึกว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับมานำหมู่
เป็นบ่เซิงดอกเป็นคือจัง คือว่าเพิ่นเฮียนไปเป็นงานนี่ล่ะ
ฮู้ ฮู้แต่ว่าบ้านหลังนั้นเป็นงานเป็นบ้านเลขที่
มาดูที่บ้าน12เลขที่บ้านเพิ่น
เอาเฮาก็เขียน 21
เอาเจ้าคือคิดถึง12หมู่8
เฮามาเขียน21เนาะ
12เลขที่บ้าน12/8แม่หมู่8แม่
จ้าจ้า
จ้าจ้าบ้านเลขที่12เนาะมาเขียน21
จ้า
บ้านเลขที่12 หมู่8
คันบ่ออกอันเลขบ้านเพิ่นสิออกหรือบ้านหลังนี้เด้
บ้านหลังใด
เคยฝันจังซี่คือกันเด้
จ้า
คันเลขที่บ้านยา12มันจะคันบ่ออกก็เนี่ยมันคันเฮาบ่ซื้อเนี่ยมันจะออกมาออกบ้านเฮียนเฮาหลังนี้เลขที่บ้านนี่50
อ๋อ
50
ถ้าเคยฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นถ้าบ่ออกเลขบ้านหลังนั้นจะมาออกหลังนี้ทันที
จ้า แม่น สังเกตเจ้าของแม่น
จ้า
เอาหลังนั้นมันเพิ่งออกได้1221
จักนี่ล่ะก็ไปฝันเกี่ยวอีกเลยล่ะ
ฟังดีๆพี่น้องแม่ติ๋มบ่คือหมู่ ฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นบางครั้งบ้านหลังนั้นบ่ออกจะมาออกบ้านตัวเอง
จ้า
บ้านแม่เป็นบ้านเลขที่50หมู่8
จ้า50หมู่8
อ้าว อันสรุปว่า มีซ้ำนี่บ่งวดนี่
จ้ามีซ้ำนี่ล่ะค่ะเอาซ้ำนี่เลย
ระหว่าง 50 กับ12นี่แม่ติ๋มมั่นใจตัวใดค่ะ
จ้า
มักตัวใด
คือแม่บอกไว้อันล่ะอัน
ค่ะ
คันได้คันตัวนั้นมาออกมันสิมาออกตัวนี้คันมาออกนี่ก็ออกเฮียนเพิ่น
บ่ความหมาย
งวดว่าหันกับฝันคือกันฝันว่าเขาเต็มเหล้าเฮียนเพิ่นเนาะ
จ้า
เพิ่นแก่เขามาจากหน้าเขาหลายหลายเพิ่นได้เขาแม่ยานนั่นได้เขามาหลายออกเลยที่บ้านเพิ่น21น่ะเด้
อืม
เออ
ก็มันออกว่าหันโดนแหม
จ้าจ้า
แม่น
ช่วงเลขน้องคอปเตอร์
แม่นออก21แหม
จ้าจ้า
อืม
เนี่ย
นั่นล่ะนี่ล่ะฝันแบบนี้ล่ะ
บัดนี้เพิ่นฝันว่าเฮียนเพิ่นเป็นงานคนเต็มบ่รู้ว่างานหยัง
แม่น แม่น
แม่ก็เลยว่าคันเลขเฮียนเพิ่นบ่ออกมันจะมาออกเลขเฮียนแม่อยู่ติดกันเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่50พี่น้องฝนก็มาเนี่ย
เออทำนี่ล่ะฝันทำนี่ล่ะ
ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย
บอกเลขแล้วฝนคือตกบัดนี้
<laughs>
ในคลิปนี้ก็มีแต่บ้านเลขที่2หลังนี่บ้านเฮียนยาเพิ่นเป็นบ้านเลขที่12หมู่8เฮียนแม่ติ๋มเป็น50หมู่8เพิ่นบอกว่าถ้าบ่ออก12มันจะออก50เพราะเฮียนติดกัน
แต่เพิ่นเสียชีวิตเนี่ยเพิ่นก็ได้90 95เนาะยายตา95ว่า90หยังเพิ่นได้อายุเพิ่นหลายอยู่ได้เพิ่นตายบางปีกายนี่
จ้า
แต่
เพิ่นตายเลยได้เสียชีวิตแล้ว
ว่าในฝันเพิ่นบ่ได้มานำหมู่มันบ่เกี่ยวกับเพิ่นเลยมันบ่ในฝัน
ก็เกี่ยวอยู่ดอกเพราะว่าเฮียนเพิ่นเนาะ
บ่
เป็นล่างๆนะลูกบอกว่ามีศพตั้งขึ้นเด้เป็นจังเพิ่นผู้บ่เพิ่นบ่ตาย
บ่
เพิ่น นครฝันแหม
โอ้ยาอายุ90
คันตายก็ต้องมีโลงศพมีหยังแม่นบ่มีตั้งขึ้นนะ
ยาอายุเท่าใดก่อนแม่
ฮะ
ยาแม่อายุเท่าใดก่อน
เพิ่นได้95 96นี่ล่ะ
95
อายุเพิ่นตอนเพิ่นเสียชีวิตอ่ะนี่ล่ะเขาเขียนที่กะโหลกประมาณนี้แหละ95 96นี่ล่ะ
เอ้าพี่น้อง ตอนเที่ยวบ้านย่าเพิ่น ตอนนี้มันซูมเนาะ โอ้ฝนกระตก ตอนว่าบ้านย่าเพิ่นเป็นงานนะคะ บ้านเลขที่12หมู่8แม่ติ๋มบอกว่าบางครั้งฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นมันบ่ออกมันก็ออกบ้านแม่ติ๋มเพราะว่าเฮียนติดกันเฮียนแม่ติ๋มเป็น50นะคะอายุย่าเพิ่นนี่อายุ95ปีนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเว้าเลขแล้วผลขึ้นมาบัดนี้
ตกไปพี่น้องเอ้ยเห็นนะ
แล้วส่งไปให้เนาะ มาเอาส่งนำก็เรียกปังปังไปให้กันล่ะ
เขาก็สิเมียได้บ่ล่ะ
เอาสิเมื่อได้บ่เนาะวันนี้แอดมิดเมื่อบ่ได้เด้อพี่น้องฝนตกวัน
มารถอีหยังนั่น
มามอไซค์เหรอ
นี้มามัวไซค์เลยจ้ะ
แม่ ใช่ว่าเขามาที่บอกแม่เตรียมรถ
โอ้มันเปียกแล้ว
เอามา มันเปียกแล้วบ่ทันเลยจ้ะ
เรียกแล้ว
บ่ที่แรกว่าจะเอาห่มมานำยืบัดนี้ก็เลยว่ามันตกอยู่ทางกระนวลมันบ่มาหาเฮาดอกว่าซั่นมันจังมาบัดนี้ เต็มเลย
มาหาก็ให้ไปสิล่ะคงนะความฝันเฮาแต่ว่า
โอ้ฝันหน่อยๆ
ฝัน คันมันฝันอันอื่นจำบ่ได้นะจำแต่อันเดียวได้นะพยายามที่จำแม้จำบ่ได้นะเรื่องอื่นนั่นจำแต่เรื่องเดียวได้ตลอดเลย
จ้ะ
อันนี้ล่ะ แต่บอกให้เพิ่นอ่าน6 ปีก็บอกว่าบ่ต้องมาอีกเด้อเอาให้ละเด้อก็ว่าจังซี่ล่ะเพิ่นก็บ่มาอีหลี มันใจนั่นโยกเลยวางแต่ของฝันจังซี่มันสิเป็นจังซี่ชอบเป็นตัวนี้เลยวางเล่าไป ถ้าออกไม่ดีละ
แม่ติ๋มก็บ่ซื้อเลยแม่นบ่บอกแต่เพิ่นซื้อเจ้าของก็บ่ซื้อ
ออก จ้า
แปลกเนาะ แหมพอดีได้กินข้าวเที่ยงเลยเนาะเพราะว่าใกล้สินี่แล้ว
<laughs> แล้วง่ายมาพูด
ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงพร้อมกัน
จ้า
ค่ะมันผู้นั้นน่ะเป็นกล้องข้าวน้อยข้าวเมียเด้อพี่น้องเบิ่งหม้อข้าวเนี่ย
หม้อเขา
หม้อข้าวกันน้อยๆนึงบัดนี้
หม้อกันน้อยๆนะ
อันนี้ขยายซื่อๆเด้อค่ะถ้าบ่ขยายน้อยๆนี่ของหม้อข้าวเพิ่นน่ะ บ่ได้หม้อใหญ่เด้ อ้าวให้ FC ส่งหมานกันแนวทางของแม่ติ๋มนะคะฝนเริ่มเศร้าแล้ว บ่แม่นเพิ่นว่าเฮาสิกลับบ้านบ่ได้เพิ่นเศร้าแล้ว <laughs> ฝนก็ได้
มันไหลไปเลยจ้ะมันไหลขึ้นพวก
แม่น
คุณกระจกอยู่คุณเพื่อนอะไรอย่างหัวจะล้ำเปล่าเขาเจ้าว่าฝนสินักอยู่มื้อนี้
เอ้าปลาสิบ่ขึ้นบ่
ฟ้าขึ้นอะไรเนี่ยเขาเจ้าโทรเอากันไปโล่งแหอยู่ได้ยินข่าวว่าเขาแหงว่าโอ้
เฮ้ยคันคือช่วงนั้นเนาะไข่เต็มท้องมันอยู่เด้เอาปลาเคียนน่ะ
หมู่โทรแม่น
อ้าวให้โชคให้หมานเด้อค่ะ
จ้า
ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแม่ติ๋มนะคะงวดที่ผ่านมาแม่ติ๋มฝันหางเดียว46